สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านมีสาวจะเลี้ยงกระเบาตุ่มตะลุยเขาป้าไปหาเฮ็ดได้จ้ะมื้อนี้ มาหาอหย่างก็อีหลออีบุก
อีบุกอีหลอกทางเหนือก็เพิ่นเขาเจ้าก็เอิ้นดอกก้านนะพี่น้องเนาะดอกก้าน
จ้า
ก็จะถือว่าถึงเด้อพี่น้อง ก็จังไดก็ไปรุ่นไปซ้นกันเด้อพี่น้องช่วงนี้ก็มา อันวันที่สิบเอ็ดแม่นบ่สาวจังได
จ้า
สิบเอ็ดอันมิถุนาเด้อพี่น้องปีหกห้า มื้อนี้มาค่ำเติบเด้อสี่โมงแลงพี่น้อง
<laughs>
ก็พาพี่พาน้องมาซองเบิ่ง
มาเอาไปแกงแล้วจ้ะเนาะ
ครับฮะ ลองเก็บเบิ่งกันนะพี่น้อง อัดใส่กระต่ายเด้อพี่น้อง ต้นใหญ่ๆเลยพี่น้องท่วมหัวสาวจันแหลมเนี่ย ปาดเครื่องก็ได้เด้อสาวจันแหลม
โอเค
ปาดเครื่องใส่ตาเอาก็ได้
เอาเบิดบ่เขาบอกเบิดบ่
อืมบ่เบิดก็ได้ อืม
โอ้อ่อนดีดีพ่อตุน
อืมเก็บเบิดพี่น้องเอาตัดตัดเครื่องใส่กระตาเลยสาวจันแหลม อืมก็จะเอาไปแกงเด้อพี่น้อง
เอาไปให้พ่อแกงเลย
อืม เพิ่นว่าจะเอาไปแกงที่จังบ่อนคล้ายๆบ่อนเนาะ
จ้ะแกงใส่กะทิ
อืมแกงใส่กะทิ
เนาะ
ไปพี่น้องไปนำกันเรื่อยๆพี่น้อง พูดพูดพูดสาวเสร็จแล้วพูด ไปย่างขึ้นไป
อืม โอ้อ่อนดีค่ะพี่น้อง
อืม
เขาก็สิปาดเครื่องเลยเนาะ
อืมปาดเครื่องแต่ไม่ใส่กระตาบ่ได้เลยพี่น้อง ไปพี่น้อง อืมพี่น้อง
เอาใบออกเขาเลยเนาะ
อืมต้นต้นอีหลอก
อีกแล้วอีกแล้วอีบุก โอ้ยอ่อนแบบ
อืมต้น ถ้าจะแนบอีกต้นหนึ่ง
เอาอยู่บ่มันก็ต้นหน่อยอยู่
ต้นน้อยก็เอาได้
ตัดยอดมันถึงนะแม่เราเป็น
มาตัดก็ได้
แล้วเราไปกันเลย
อืมไปบนเลยก็ได้
นี่น้อง ต้นงามค่ะจ้า
อืมมีแต่ต้นใหญ่ๆ อืม
ผู้ทองคือสีอิ่มแห้งละมือ
อืม
คุณอยากไร้แกงกะทินะจ๊ะเนาะ
อ่าเพิ่นเอาแกงกะทิด้วยพี่ถ้า เขาก็แกง คล้ายๆหน่อไม้ก็ได้พี่น้อง
จ้ะ
แกงใส่ไข่มดแดงแกงใส่ ปลาแห้งก็ได้ด้วยพี่น้อง
อื อ่อนๆจ้ะพี่น้อง
แถวนี้หลายหลายเป็นสาวจันแรมเนาะ
จ้ะ โอ้
วนหาเลยพี่น้องโอ้หลาย
หลายจ้ะ
อืม ดอกก้านดอกก้านเลยพี่น้อง้
โอ ต้นนี้แม่พี่น้อง
พี่น้องนะ
งามค่ะจ้ะ อ่อนๆเนาะ มันอ่อนบ่นี่
อ่อนปาดเลย
โอ้ยอยากเจออยู่บ่าวต้น
ให้ ให้ผู้เฒ่าเพิ่นเป็ด เรียกเอาเลย ว่าเพิ่นสิเอาสำไดเนาะเพิ่นโอ้ย
แง่เลยนี่
สวยๆเลย พี่น้องลงไปของลุงผมเด้อ
อ่อนจะต้นเนี่ย เนี่ยเห็นไหมพี่น้องขนาด ขันปัด อ่อนนี่แต่พี่น้อง ขันยับหยาบแน่นเขายับขึ้นข้างบนมาจากพี่น้องเนาะ โอ้อ่อนอยู่
สิพ่อแกงเลยพี่น้อง
ไปแล้วจ้ามาพี่มาทางพี่
เฮ็ดเพิ่นก็คือจังคล้ายๆน่าจะเบิดสุดคือบ่เบิดพี่น้องก็บ่ฮู้
เดี๋ยวสิ จะไปดอยไม้แล้วจ้ะน้องพี่น้อง
อืม พักไว้มือตามือวานนี่พี่น้อง
ลุยดอย เป็นเบิ้งผู้ใหม่จัง
เบิดตะมื้อเช้า <laughs> ลืมข่าว ตะมื้อเช้าพักไว้พี่น้องก็สิมื้ออื่นก็สิไปเบิ่งอยู่เด้อพี่น้องเนาะ
เอามาต้น มีถือขึ้นน่ะ
เนี่ย คือต้นน้อยบ่
ถือต้นน้อยเพิ่น
บ่เป็นหยังดอก ฮะ
เขาบ่เอาโลด จะไม่ได้เอาบ่นั่น
บ่เอาละบ่เป็นหยัง
นั่น <laughs> พี่น้องมีดไปถือขึ้นเลย โอ้ อันนี้อ่อนจ้ะพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเบิ่งเสียงดังควกเลยพี่น้องเพิ่นอ่อน
คนอ่อน
อืม
ก็สิถือยิ่งผู้เฒ่า
ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นนี่โอ้ย
อ๋อ
แนะนำว่าบ่ต้องเอาเพิ่นไปแกงเด้อพี่น้องเพิ่นคันอยู่เด้ <laughs> เนาะเฮ็ดให้เพิ่น เฮ็ดเฮ็ดเฮาเฮ็ดกินบ่เป็นนี่ก็คันเพิ่นว่าครับผู้เฒ่าว่าหมู่ผมก็บ่เคยเฮ็ดกินจักเที่ยดอก
สิให้พ่อแกงแล้วนะ
<laughs> อีหลอกครับ
เพิ่นเรียกร้องมาพี่น้อง คือกะจ้าไง อยากที่แก่ๆเนี่ยนะจ๊ะผม
ต้นสูง
โอ้ต้นใหญ่แฮง
เคียงบาสาวจันแรมเลยต้น อันนี้เพิ่นน่าจะเป็นพันธุ์อีหลอกหัวเขียวเพิ่นบอกสาวจันแรมน่าจะแม่นเนาะ
อืม โอเค
หัวเพิ่นเป็นเขียวๆดอกเนี่ย
ในลายนี่ต้นเพิ่น
อืม
อันนั้นก็สิลายคือกันบ่าว
อืมได้เลย
นี่สาวจะได้ ไว้กิน เอาหมองอ่อนๆนะจ๊ะพี่น้อง
เห็นแต่พอเพิ่นว่าสิเอาไปแกงเนาะพี่น้องก็เลยมาเก็บให้พอเพิ่นไปแกงเนาะ
อืมเดี๋ยวเคลียร์เนี่ยเดี๋ยว
อืมเพิ่นจะเอาไปแกง กะที่แท้นั่น <laughs> ต้นตะลุยกับสาวจันแหลมกะ บ่เคยชิมเพิ่นจักเที่ยเด้เนาะสาวจันแหลม
จ้ะ ผู้ใดเคย กินเมนูอหย่างที่
อืมใหม่ๆเนาะ
จ้ะได้ไหม
นอกจากแกงเพิ่นนี่ก็สิแนะนำกันได้เด้อพี่น้อง
เอาเอาตัวมาสิ อันนี้อ่อนนะจ๊ะ ฮะ เสียง คันเทินอ่อน
ได้หลายเด้อพี่น้อง แกงใหญ่ๆแล้วเนาะสาวจันแหลมเนาะ
จ้ะ
ไปไปเบิ่งอีกพี่น้องจัง พาเพิ่นแซ่บนี่ก็โอ้คือสิ
ขึ้นมาอีกดิ
อืม มาเอาไหม
หนึ่งต้น อย่างเพิ่นจะสิออกขั้นแน่ได้หรอ
อืม คันเลยพี่น้อง จะเริ่มถือหัวคันจักหน่อยเด้อสาวจันแหลมเลย
หนึ่งต้นจ้ะ อ่อนอยู่ดีจ้ะพี่น้อง สองต้นเอาต้นเดียวนะจ๊ะเนาะ โอ้โอ้ต้นนี้มาไก่นี่แต่
พี่น้องบัดนี้สิได้ห่อแต่เทมสิห่อทางใดก็บ่ห่อทางยาวหรอกครับจังได๋
มันยาวสิ
อืม ห่อทางยาวเด้อพี่น้องห่อเอา ไปบ้านนะพี่น้องได้หลายได้แกงใหญ่ๆอยู่พี่น้องมื้อนี้เนาะตาจังได๋
จ้า
มีต้น
คัน
ทั้งมีต้นทั้งดอกเด้อพี่น้อง
คัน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 นี่พี่น้อง
อืม ให้ให้พ่อ
ต้องต้มดีๆนะจ๊ะเนาะ
ให้พ่อเพิ่นไปแกงเนาะ
คล้ายๆแกงบอนเนาะจ้ะ
อืม เพิ่นเพิ่นว่าก็คล้ายๆแกงบ่อนนะครับ
ตะกร้าก็ได้เราก็สิไปทางเดียว
ห่อได้บ่บ่เด้อ ยันใส่สองอันห่อก็ได้เนาะศาสนาเดี๋ยวไปตัดมาห่อ
พออะไรบ่
ได้อยู่ดอก อืมได้อยู่ได้อยู่เอาอย่าเพิ่งเอาเอาใส่เบิดก่อนศาสนา ถ้าห่อบ่ได้ก็ต้องไปตัดอีกจักไหวมาห่อ อืมเดี๋ยวแกงง่ายๆเลยพี่น้อง คำเติบแล้วเด้อมื้อนี้ มาสี่โมงหกโมงเลยเดี๋ยวนี้พี่น้อง
เลยดอกบาวตุ่นต่ออีกอันนึง
คำเออ เอาเดี๋ยวไปตัดออกก่อน อืมขึ้น หนักเสือบ
นะตัว
ใช่ป่ะ
เอาอย่าง
เนี่ยมัดเดี๋ยวใช้นะมีสีทาง เอาไม่อันนี้ไป อืม
นี่ความหักเจ้าของนี่ ทีนี้เสียงรบกวนนิดหน่อยได้จ้ะพี่น้อง
เรื่องตัดหนังอ่ะ
เรื่องตัดหญ้า
อืม
เอาสั่งมั้ย
อืม
พี่ล่างพี่
คำที่พี่น้อง พี่น้องไปพี่น้องทีนี้
ไปบ้านไปพี่น้องทำและจ้ะ
อืม ครับพี่น้อง ต้นตะลุยกับสาวแล้วก็ มัดดอกก้านไว้ละ ต้นบุกเนาะต้นบุกต้นอีหลอกบ้านเฮาแล้วพี่น้อง
จ้ะ
มัดไว้แล้วก็สิพาพี่พาน้องกลับบ้านเลยเด้อพี่น้อง
จ้ะอิตาเวนคอยละเอออิตาเออแม่นละอิตาเวนคอยละจ้ะ
อืม อีตะเวนก็สิตกดินแล้วก็อัน ก่อนอื่นต้นตะลุยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้อง อันว่าต้นตะลุยกับสาวจันแรมสิพาไปทางไหนเนี่ยแต่ว่าช่วงนี้
มืออื่นนะจ๊ะ
ครับช่วงนี้เห็ดเพิ่นอืดๆจักหน่อยเด้อแต่ว่ามื้ออื่นก็สิ ขึ้นไปซองเบิ่งอยู่เนาะ
ไป จ้ะสิไปลองอีกจ้ะ
อืมถ้าครับถ้าจอบเบิ่งคลิป หน้าเด้อพี่น้องเห็ดสิได้หลายไปไดเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ต้นตะลุยก็สิล่ำลากันก่อนนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับผมคลิปนี้
สวัสดีจ้า
ครับพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
จ้า
ไปสาวจันแรม ไปไว้เฮา